ในวันเพ็ญงานลอยกระทงช่วงค่ำนี้ ทุกพื้นที่จัดงานทั่วประเทศ ต่างเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่ตั้งใจเดินทางมาท่องเที่ยวในเทศกาลแห่งสายน้ำที่สะท้อนถึงวิถีความเป็นไทย โดยปีนี้รัฐบาลได้ยกระดับให้เป็นหนึ่งในงานเทศกาล Thailand Winter Festival ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไทยในช่วงฤดูหนาว ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ จะเดินทางไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ จังหวัดสุโขทัยในช่วงค่ำวันนี้ โดยงานลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยถือเป็นงานยิ่งใหญ่ที่สร้างชื่อเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาประเทศไทย สร้างเศรษฐกิจในพื้นที่ทุกๆปี ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะเจ้าบ้านที่ร่วมเปิดงานตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน มั่นใจว่าปีนี้จะสร้างรายได้ให้กับจังหวัดสุโขทัยกว่า 800 ล้านบาท มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานถึง 750,000 คน เช่นเดียวกับการจัดงานใหญ่ของจังหวัดต่างๆ เช่นประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ ประเพณีลอยกระทงไหลประทีป 1,000 ดวง จังหวัดตาก ประเพณีงานลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม ประเพณีลอยกระทงกะลาสายกะลาสีจังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงงานสืบสานประเพณีลอยกระทงห่มผ้าพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง ขณะที่กรุงเทพมหานครได้จัดในพื้นที่หลักๆ อาทิงานสีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทงณคลองผดุงกรุงเกษม รวมถึง 10 ท่าน้ำสำคัญ เช่นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณราชวราราม สะพานพระราม 8สำหรับการจัดงานปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอความร่วมมือทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ร่วมการสืบสานประเพณีของชาติให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าตั้งเป้าหมายให้การจัดงานปีนี้สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนคำนึงถึงสาระสำคัญของประเพณีให้สอดรับกับการที่ประเทศไทยเตรียมเสนอขอขึ้นทะเบียนประเพณีลอยกระทงเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า
การจัดงานลอยกระทงเป็นการให้พวกเราพี่น้องคนไทยต่างชาติได้รำลึกถึงในพระคุณ ของแหล่งน้ำที่ให้เรามีชีวิตก็อยากจะเน้นย้ำขอให้มาร่วมพิธีที่เราจัดนะครับและเป็นประเพณีที่ดีงามแห่งนี้ให้มากันมากๆนะครับแล้วก็ประเพณีเป็นประเพณีของคนไทยเรา เราคือเจ้าของประเพณีเราคือเจ้าของบ้านนะครับขอให้พี่น้องคนไทยเราทุกคนได้เปิดประตูใจประตูบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เป็นพี่น้องคนไทยด้วยกันก็ดีหรือพี่น้องชาวต่างชาติก็ตามนะครับให้เขามาแล้วเขาได้รับความประทับใจแล้วเมื่อนั้นเขาก็จะกลับมาลอยกระทงและก็ชวนพี่น้องชาวต่างประเทศมาร่วมลอยกระทงของเรา
สำหรับการจัดงานปีนี้ กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดทำแนวทางการส่งเสริมกิจกรรมประเพณี ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุย่อยสลายได้ง่าย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม งดการจำหน่ายสุราเครื่องดื่มมึนเมา งดเล่นดอกไม้ไฟพลุในที่สาธารณะหรือชุมชน พร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวแต่งผ้าไทย หรือผ้าท้องถิ่นไปลอยกระทงในโอกาสวันลอยกระทงนี้ นอกจากชาวไทยจะได้สืบสานประเพณีอันดีงาม ที่คาดการณ์ว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้มากกว่า 10,000 ล้านบาทแล้ว ประเพณีนี้ยังมีคุณค่าคือการที่เราได้มีโอกาสทำกระทงร่วมกันกับครอบครัว การได้ช่วยชุมชนจัดงานในพื้นที่ ที่สำคัญยังขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมลอยกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติ และวัสดุย่อยสลายง่าย เพื่ออนุรักษ์แม่น้ำลำคลองให้อยู่คู่สังคมไทยสืบไป มาริชโย รายงาน